สวัสดีครับ หลายๆท่านคงจะเคยนะครับซื้อสินค้าออนไลน์นะครับ แล้วเขาก็ให้เราสแกน คิว อาร์ Code เป็นเพื่อนกับบอทนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราอยากรู้อะไรเราก็ถามเข้าไปครับพิมพ์เข้าไปหรือใช้ rich menu เนี่ยกดปุ่มถามเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีบอทมาตอบนะครับ เสร็จแล้วบางทีเรามีการสั่งซื้อสินค้า เขาก็บอกว่าให้เราแชร์สลิปนะครับ ส่งเข้าไปกับบอทนะครับ แล้วเขาจะรู้ได้ยังไงว่าเรานะครับเป็นคนสั่งซื้อสินค้านะครับ ขอที่อยู่ขออะไรเรานะครับ บางทีก็ตอบมาเหมือนมีคนนะครับ เป็นคนตอบเองอย่างเงี้ยนะครับ บอทลักษณะนี้นะครับเขาทำยังไงนะครับ บางครั้งก็คนตอบ บางครั้งก็บอทตอบนะครับ ในคลิปนี้นะครับคุณครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อจะมาแนะนำนะครับ วิธีการทำบอทแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะไปประยุกต์ได้อีกมากมายนะครับ เช่นอาจจะไปประยุกต์เป็นบอทที่คุยกับผู้ปกครองนะครับ หรือเราเป็นที่ปรึกษาคุยกับนักเรียนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยเดี๋ยวพาสร้างบอทขึ้นมาใหม่เลยนะครับ เปิด Google เข้ามานะครับ จากนั้นนะครับก็ไปที่ developer dot line dot biz นะครับ เข้าไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับก็ทำการล็อกอินนะครับ อันนี้ผมล็อกอินแล้วก็เดี๋ยวล็อกเอาท์ให้ดูก่อนนะครับ เนี่ยพอเข้ามาครั้งแรกนะครับ เราก็ไปที่ล็อกอินนะครับ เสร็จแล้วก็เข้าสู่ระบบด้วยบัญชีไลน์ของเรานะครับ แล้วก็คลิกนะครับป้อนอีเมลรหัสผ่านเข้ามาให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับถ้าเรามี provider ที่เคยสร้างไว้แล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องสร้างอีกนะครับ ผมก็จะมาที่ provider ที่ชื่อว่า mybot นะครับ อันนี้สร้างบอทไว้แล้ว สอง ตัวนะครับ หรือ สอง channel นะครับ เดี๋ยวจะสร้างเพิ่มนะครับให้ดูอีก หนึ่ง ตัวก็แล้วกันนะครับ ก่อนที่เราจะสร้างบอทนะครับ ผมก็จะไปหานะครับไอคอนก่อนนะครับ โดยจะไปที่เว็บไซต์ครับ Flat Icon นะครับ จากนั้นนะครับจะทำการค้นหานะครับไอคอนของบอทนะครับ ก็จะพิมพ์คำว่า bot bot นะครับ กด enter กดค้นหานะครับ แล้วก็นะครับเลือกว่าเราจะเอาไอคอนตัวไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเลือกสักตัวก็แล้วกันนะครับ ตัวไหนที่มันดูน่ารักน่ารักเอาตัวนี้ก็ได้นะครับเสร็จแล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดครับ การดาวน์โหลดกดตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะคลิกขวาตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็บันทึกรูปภาพเลยก็ได้ครับ เสร็จแล้วก็เอาไว้ที่ไหนนะครับ ผมจะเอาไว้ที่เดสก์ท็อปกด save ครับ เมื่อเราได้ไอคอนบอทแล้วนะครับอ่ะเราก็กลับมาที่ Line Developer นะครับ เสร็จแล้วให้มา Create New Channel นะครับ เพื่อจะสร้างบอทขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็มาเลือกเป็น Messaging เอ พี ไอ นะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไป จากนั้นนะครับเราก็มาใส่ไอคอนบอทของเราตรงนี้เลยนะครับ คลิกครับ แล้วก็เลือกครับไอคอนบอทของเราที่โหลดมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็กด Open ครับ เรียบร้อยนะครับ เราได้บอทมาแล้วนะครับ จากนั้นนะฮะเราก็นะครับเลื่อนลงมานะครับ ตรงนี้ตั้งชื่อบอทของเรานะครับ เราจะตั้งบอทชื่อว่าอะไรนะครับ สมมุติว่าผมจะตั้งชื่อว่าบอทนะครับ My Shop นะครับ จากนั้นนะครับเลื่อนลงมานะครับคำอธิบายนะครับบอทตัวนี้นะครับใช้ประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับอ่ะผม Copy วางก็ได้นะครับ ใช้ชื่อเดียวกันก็ได้นะครับ หรือจะอธิบายว่านะครับบอทนี้ใช้เกี่ยวกับนะครับการขายสินค้าอะไรเราก็อธิบายไปนะครับ จากนั้น Category ก็คืออยู่ในกลุ่มไหนนะครับบอทตัวนี้นะครับ ผมก็จะมาเน้นเรื่องการศึกษานะครับ Sub Category นะครับกลุ่มย่อยคืออะไรนะครับอ่าผมก็ใส่ไปมัธยมศึกษานะครับ จากนั้นก็มาติ๊กตรงนะครับตรงนี้นะครับ เครื่องหมายถูกสองอันนะครับ แล้วก็เช็คว่าทุกอย่างของเราเป็นเครื่องหมายถูกหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ถูก อันนี้ก็ถูกนะครับ ถูกถูกถูกสีเขียวหมดเลยนะครับ ก็คือผ่านหมดแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ ถือว่าการเลือกข้อมูลนะผ่านหมดแล้วนะครับ ก็กดปุ่ม create ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ create นะครับ จากนั้นก็กดโอเคนะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มยอมรับนะครับ อันนี้การที่เราจะไปสร้าง My Shop ได้เราต้องสร้างบอทตรงนี้ขึ้นมานะครับ หรือที่เราเรียกว่า Line โอ เอ นะครับ ตรงนี้ก็ Line Official Account นะครับคำเต็มๆนะครับ เราก็ได้บอทมาแล้วเรียบร้อยนะครับ พอเราได้บอทมาแล้วนะครับ เราก็มาตรงนี้นะครับ Messaging เอ พี ไอ นะครับ เพื่อจะมากำหนดค่าต่างๆนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะนะครับขอเป็นเพื่อนกับบอทตัวนี้นะครับ การขอเป็นเพื่อนก็อาจจะใช้วิธีการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ หรือนะครับไปเพิ่มเพื่อนด้วย Line ไอ ดี ตรงนี้นะครับ ผมก็จะลอง Copy นะครับ เสร็จแล้วก็จะมาเปิดบอทนะครับ แล้วก็จะไปขอเพิ่มเพื่อนนะครับ ขอเพิ่มเพื่อนนะฮะค้นหาเพื่อนนะครับ ค้นหาด้วย Line ไอ ดี นะครับ แล้วก็กด Enter อ่าเจอแล้วนะครับ ผมก็จะขอเพิ่มเพื่อนกับบอทตัวนี้นะครับอ่าเพิ่มนะครับอ่าเป็นเพื่อนกันหรือยังนะครับเนี่ยเรียบร้อยนะครับ บอทก็จะทักมาแล้วนะครับ สวัสดีคุณอภิวัฒน์นะครับ ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกับบอท My Shop นะก็เหมือนเราไปสแกนนะครับ คิว อาร์ Code นะครับ ตอนที่เราจะไปซื้อสินค้าเขานั่นแหละนะครับ เราก็จะเจอแบบนี้นะครับ แต่ตอนนี้เราเป็นคนสร้างเองนะครับ เราก็เป็นบอทกับเพื่อนเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือ step แรกเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราในฐานะเป็นคนสร้างบอทตัวนี้ขึ้นมานะครับ เราก็ไปปิดตรงนี้นิดนึงนะครับ ไม่งั้นมันจะตอบตลอดเวลานะครับ ที่เราเรียกว่า auto reply ครับ ตรงนี้นะครับ auto reply message ตอนนี้มัน enable อยู่นะครับ ให้มาที่ edit ตรงนี้นะครับมาที่ edit ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้มาที่หน้าหลักนะครับ มาที่หน้าหลัก เสร็จแล้วตรงนี้ก็ปิดไป แล้วมาที่เมนูที่ชื่อว่าข้อความตอบกลับอัตโนมัตินะครับ คลิกตรงนี้ลงไปนะครับเห็นก็ default นะครับ ขอบคุณที่ส่งข้อความถึงเราเห็นไหมครับ มันก็จะตอบตลอดเวลา แล้วก็มาปิดตรงนี้ครับ คลิกไปที่ปิดนะครับ แล้วก็ตกลงนะครับ จะสังเกตนะว่านะครับแถบสีน้ำเงินเนี่ยจะมาอยู่ฝั่งปิดครับ ตอนนี้ก็คือเราปิดให้มันตอบอัตโนมัติเรียบร้อยนะครับ ส่วนการที่จะให้บอทตอบคนตอบนะครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันจะมีอยู่สองโหมดนะครับ ก็คือโหมดบอทตอบนะครับ หรือสลับมาบอทเขาเรียกว่าสลับมาที่โหมดแชทก็คือคนตอบเองนะครับ เราสามารถทำได้ทั้งสองแบบนะครับ ทีนี้นะครับ ขั้นตอนนี้ทั้งหมดคือเราสร้างบอทขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะไปทำระบบโต้ตอบกับคนได้แล้วนะครับ ผมก็จะเปิดแท็บขึ้นมาใหม่นะครับ ทีนี้นะครับ แล้วก็จะไปที่เว็บไซต์ที่ชื่อว่า Line My Shop นะครับ L I N E นะครับ Line แล้วก็ My นะครับ แล้วก็ Shop S H O P นะครับ พิมพ์คำว่า Line My Shop แล้วกด Enter เลยก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับไปที่ line my shop dot com เห็นไหมครับ ตัวนี้ลิงก์นี้เลยนะครับ ลิงก์แรกเลย คลิกเข้าไปครับ พอเข้ามาที่ลิงก์เว็บ Line My Shop ตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นเมนูตัวนี้นะครับ เปิดร้านค้าฟรีเลยนะครับ จะกดปุ่มนี้หรือข้างล่างก็ได้นะครับ อันเดียวกันนะครับ เราก็คลิกเลยครับ เปิดร้านค้าฟรีเลยนะครับ พอคลิกเปิดร้านค้าฟรีเลยนะครับนะเราก็จะเห็นชื่อบอทของเรานะครับ อันนี้ผมสร้างหลายตัวนะครับ ก็เลื่อนหานะครับอ่าตอนนี้นะครับล่าสุดนะครับที่สร้างขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ ก็คือบอท My Shop นะครับ ให้เราคลิกเปิดใช้งานนะครับ คลิกไปที่ตัวบอทเลยก็ได้ตรงนี้นะครับ คลิกนะครับ พอเราคลิกนะครับ เปิดใช้งานเสร็จนะครับ เขาจะต้องให้เราเชื่อมต่อบริการก่อนนะครับ ก็คือชื่อบริการ โอ เอ Plus นะครับ ให้เราเลื่อนมาข้างล่างนะครับ เลื่อนมาข้างล่างนะครับ ข้อมูลบัญชีนี้นะนะนะครับ เราก็กดเชื่อมต่อเลยครับ ไปที่เชื่อมต่อ แล้วก็คลิกเชื่อมต่ออีกครั้งหนึ่งครับ อ่า เกิดปัญหาในการเชื่อมต่อลองอีกครั้งนะครับ error อะไรเกิดขึ้นนะครับ อ่า เชื่อมต่อนะครับ อินเทอร์เน็ตหรือเปล่านะครับ เชื่อมต่อนะครับ แล้วก็กดเชื่อมต่ออีกครั้งหนึ่งครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นขอแจ้งอ๋อนะครับ สินค้าชั่วคราวนะครับ ปกติแล้วเนี่ยครับ ถ้าไม่มีขอแจ้งตรงนี้นะครับ มันจะเป็นรูปผู้หญิงอ่าเป็นรูปผู้หญิงอ่ายืนอ่าอยู่ตรงนี้นะครับ ก็แล้วแต่ว่าเขาจะเอาอะไรมานำเสนอนะครับ ป๊อปอัพแต่ตรงนี้ มาสมัครช่วงนี้ก็ขึ้นบอกว่าวันอังคารจะมีการปรับปรุงไม่เป็นไรนะครับ ขึ้นรูปอะไรก็ตามนะครับ มันเป็น pop-up โฆษณาขึ้นมาแล้วก็ปิดตรงนี้ครับ กดปิดไปโอเคนะครับ ทีนี้นะครับอ่า ถ้าเราจะทำนะครับ My Shop ตัวนี้นะครับ เป็นร้านค้าขายสินค้าจริง ๆ นะครับ เราจะต้องทำการตั้งค่าเปิดร้านนะครับ ก็คือ หนึ่ง ใส่ข้อมูลติดต่อร้านค้า โดยการคลิกตัวนี้เข้าไปตั้งค่า สร้างรายการสินค้าคลิกเข้าไปไปสร้างรายการสินค้านะครับ จัดการสต็อกคลิกเข้าไปใส่จำนวนสต็อกสินค้านะครับ ตั้งค่าช่องทางชำระเงิน คลิกเข้าไปตั้งค่านะฮะ แล้วก็ตั้งค่าจัดส่งสินค้าจะส่งทางไหนทางไปรษณีย์ทาง อะไรต่างๆ ก็เข้าไปคลิกตรงนี้นะครับ อันนี้คือนะครับการตั้งร้านค้านะครับ เพื่อจะขายสินค้านะครับ เราจะต้องทำทั้งหมดอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขั้นตอนนะครับ แต่ตอนนี้นะครับผมไม่ได้นะครับทำบอทเพื่อจะขายสินค้านะครับ เดี๋ยว ถ้าจะพูดเรื่องขายสินค้าค่อยว่ากันอีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันนะครับ คลิปนี้จะมาพูดเฉพาะนะครับทำเป็นบอทที่สามารถตอบกับคนที่มาแชท กับบอทได้นะครับทำยังไงนะครับ อันนี้ผมจะข้ามไปยังไม่ตั้งค่าก็แล้วกันนะครับ ให้มองมาด้านซ้ายมือนะครับ อย่างเงี้ยจะเห็นคำว่า e-commerce chat กลุ่มเป้าหมายนะครับ ให้มาที่เมนูแชทตรงนี้นะครับ มาที่แชทตรงนี้ครับ คลิกไปที่แชทนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับยังไม่มีใครนะครับมาแชทกับเราเลยนะครับ ก็คือยังไม่มีลูกค้านะครับ ยังไม่มีลูกค้ามาทักทายหรือว่ามาแชทกับบอทนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเป็นลูกค้านะครับ ทักเข้ามากับบอทดูซิจะเป็นยังไงนะครับอ่ะผมก็จะกลับมาที่บอทตัวนี้นะครับ พอผมสแกนเป็นเพื่อนกับบอทแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ ผมก็จะนะครับสอบถามสินค้านั่นนี่นะครับอ่ะผมอาจจะทักทายคำว่าสวัสดีครับ ครับ อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ กด enter เข้าไปนะครับ พอผมสวัสดีครับฝั่งนี้เห็นไหมครับ ฝั่ง My Shop เนี่ยก็จะเห็นนะครับอ๋อเนี่ยมีอภิวัฒน์ครับทักทายมาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับทำให้เรารู้ว่านะครับมีลูกค้านะครับนะถ้าเป็น ทำเป็นบอทกับผู้ปกครองก็จะเห็นผู้ปกครองทักมานะครับ ถ้าเราทำเป็นบอท ที่จะคุยกับนักเรียนก็จะเห็นนักเรียนทักมานะครับ และนะครับเราในฐานะเป็นเจ้าของบอทตัวนี้นะครับ เราก็สามารถมาตอบนะครับ ตอบตรงนี้ได้นะครับ เราก็มาตรงนี้ครับ My Shop นะฮะ My Shop เราเห็นสวัสดีครับแล้วนะครับ ข้างล่างนะครับเนี่ยเราก็สามารถที่จะโต้ตอบนะครับ โดยการนะครับ อาจจะส่งสติกเกอร์นะครับ ส่งรูปภาพหรืออะไรก็ได้นะครับ กลับไปนะครับเนี่ยสามารถที่จะส่งสติกเกอร์นะครับ อ่ะสมมติว่าผมจะ ส่งสติกเกอร์นะครับ ลองหาสติกเกอร์ดูซิอ่าสติกเกอร์ตัวนี้ก็ได้ส่งกลับไปนะครับ พอฝั่งนะครับ My Shop ส่งสติกเกอร์กลับไปอ่าคนที่นะครับอภิวัฒน์มาคุยกับบอทเห็นไหมครับอภิวัฒน์ก็จะเห็นสติกเกอร์ส่งกลับมาอันนี้นะครับตอนนี้เราอยู่ที่บอท My Shop นะครับกำลังคุยกับบอท My Shop นะครับพอสติกเกอร์ส่งกลับมานะครับอ่ะสมมติว่าผมอยาก ส่งข้อมูลอะไรเข้าไปให้กับบอทสักอย่างหนึ่งสมมติว่าบอทต้องการว่าอ่ะ ถ้าคุณนะครับ ชำระอ่าคุณซื้อสินค้าคุณส่งบิลมาซิหรืออะไรอย่างเงี้ยส่งรูปมาซิอะไรอย่างเงี้ยนะครับพร้อมกับแจ้งข้อมูลว่าคุณ สั่งซื้ออะไรยังไงนะครับเราก็นะครับฝั่งของเราใช่ว่าเรานะครับเราจะส่งอะไรเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมลอง หารูปอะไรก็ได้สักอย่างส่งเข้าไปนะครับ ตัวอย่างนะครับเป็นตัวอย่าง ลองหารูปอ่ะสมมติว่าผมจะส่ง รูป รูปอะไรก็ได้ อ่ะสมมติว่าผมจะส่งรูปคนนี้นะครับเข้าไปครับเป็น ปึ๊บเข้าไปนะครับพอส่งรูปเข้าไปเห็นไหมครับฝั่ง My Shop นะครับก็จะเห็นลูกค้าเนี่ยนะครับว่าส่งบิลส่งอะไรมานะฮะสมมติว่านี่คือบิลสินค้าหรือว่าเป็นใบเสร็จรับเงินนะครับหรือว่าสลิปโอนเงินอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะเห็นนะครับในขณะที่เราอยู่ฝั่ง My Shop เนี่ยเราก็จะเห็นนะครับ ทีนี้พอเราเห็นเสร็จนะครับเราก็ตอบนะครับเราก็สามารถตอบลูกค้าได้นะครับอ่า รับทราบนะครับ รับทราบแล้วอะไรต่างๆก็โต้ตอบกันได้แบบนี้นะครับรับทราบนะครับเดี๋ยวนะครับ จะส่งนะครับ ใบเสร็จนะครับ ให้อ่ะสมมติว่าจะตอบแบบนี้นะครับ พอฝั่งนี้ตอบนะครับฝั่งที่เราคุยกับบอทเห็นไหมครับเราก็เห็นว่าบอทตอบกลับมานะครับทั้งที่จริงๆนะก็คือคนนี่แหละนะครับกำลังแชท แชทกับคนที่มาคุยกับบอทแทนนะครับไม่ใช่บอทเป็นคนตอบ แต่คนเป็นคนแต่คนตอบเองนะครับไม่ใช่บอทตอบนะครับแต่ตอบในนามบอท <laughs> นะฮะ รับทราบเดี๋ยวส่งใบเสร็จให้นะครับหรือว่าฝั่งเนี้ยนะครับเพราะว่าเรามีใบเสร็จแล้วนะครับเราจะส่งไปให้ลูกค้าคืนใช่ไหมล่ะนะฮะเราก็นะครับมาส่งนะครับ เราก็ไป สมมติว่าเรามีใบเสร็จแล้วนะครับ เราก็ส่งใบเสร็จกลับไปให้ลูกค้านะครับ อ่าสมมติว่านี่คือใบเสร็จก็แล้วกันนะครับอ่าก็กด Open ส่งเข้าไปนะครับพอส่งเข้าไปนะครับฝั่งลูกค้าเป็นไงอ่าเห็นไหมครับฝั่งลูกค้าก็ได้ใบเสร็จก็รับรู้นะครับก็จบสิ้นนะครับการ สั่งซื้อสั่งขายนะครับหรือว่าระหว่างเรากับผู้ปกครองครับผู้ปกครองนะครับส่งข้อมูลส่งภาพอะไรมาให้เราก็สามารถคุยกับผู้ปกครองโดยตรงหรือเราคุยกับนักเรียนคนนั้นโดยตรงนะครับผ่าน My Shop นะครับโดยที่ไม่รบกวนคนอื่นนะครับซึ่งมันจะต่างจากการทำกลุ่มนะครับในการทำกลุ่มนี้นะครับ เวลาเราตอบอะไรมีคนอื่นถามอะไร ทุกคนในกลุ่มก็จะเห็นหมด ก็จะรับรู้หมดนะครับ แต่ถ้าเราทำแบบนี้มันเป็นการคุยหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ระหว่างบอทนะครับกับคนที่มาคุยกับบอทนะครับ ก็จะทำให้เราสะดวกสบายนะครับ ซึ่งนะครับถามว่าเวลาเราตอบจริงๆ เราจะต้องมาเปิดคอมนะครับแบบนี้เหรอ แล้วก็เข้ามาที่ My Shop มาตอบไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับ จะบอกว่านะครับ เราจะต้องติดตั้งแอป My Shop นะครับ เวลาที่มีลูกค้าทักมามันก็จะเด้งมาในมือถือเราเลยนะครับ แล้วเราก็ใช้มือถือนั่นแหละตอบกลับแบบนี้ได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องมาเปิดคอมแบบนี้อีกครับ อันนี้เป็นวิธีการสร้างนะครับ แล้วก็ให้เห็นภาพเฉยๆนะครับว่ามันง่ายมันสะดวกนะครับ แล้วมันติดต่อสื่อสารกันยังไงนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ ถ้าเกิดมีลูกค้าเยอะๆนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าใครเป็นใครอะไรยังไง จริงๆเราก็สามารถที่จะจัดกลุ่มนะครับ จัดกลุ่มได้โดยการเขาเรียกว่าติดแท็กนะครับ ซึ่งจะทำให้เรารู้ว่านะครับ ลูกค้าแต่ละคนนั้นนะครับเป็นใครนะครับ วิธีการติดแท็กก็ไม่ยากนะครับสมมติว่าตอนนี้นะครับ เราอยากรู้เราอยากจัดกลุ่มครับติดแท็กให้อภิวัฒน์นะครับเราก็มาตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับบวกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำการเพิ่มแท็กครับว่าอภิวัฒน์เนี้ยนะครับเป็นผู้ปกครองหรือเป็นใครหรืออะไรยังไง เป็นลูกค้าอะไรยังไงนะครับอ่าสมมติว่าผมมองว่าอภิวัฒน์เนี่ยเป็นลูกค้าในกลุ่ม VIP นะนะครับเนี้ยผมก็จะติด VIP ใส่เข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ไปที่คำว่าเพิ่มแท็กนะครับเนี่ยพอเพิ่มแท็กเสร็จนะครับเนี่ยมันก็จะเป็นการจัดกลุ่มลูกค้านะครับว่าอ่าอภิวัฒน์นี่คือ VIP นะครับหรือคนอื่นเข้ามาคุยก็เป็นลูกค้าธรรมดาหรือ VIP ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นการแยกนะครับแยกคนที่มาคุยกับบอทเราได้นะครับ นี่ก็จะมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะมาแนะนำนะครับว่าถ้าอยากโต้ตอบด้วยสมาร์ทโฟนล่ะทำยังไงนะครับ หรือว่าถ้าอยากนะครับ broadcast เลยนะครับ หมายความว่าให้บอทเนี่ยนะครับส่งข้อมูลโดยที่เขาไม่ต้องถามมาก่อนนะครับ แล้วเขาให้ลูกค้าเนี่ยที่มาเป็นเพื่อนกับบอทตัวนี้นะครับ สามารถจะรับข้อมูลข่าวสารจากที่เราส่งเข้าไปเลยนะครับทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ